น่ารักอ่ะ
เอาไว้ช่วยตัวเอง
มึงรีบตอบเลยเดี๋ยวดูหาคนนี้ก่อนเช็ค EMS ให้เขาหน่อยโอ๊ต กูงงมากเลยเนี่ยของก็ส่งเอ้ยอัญชลีเนี่ย
เตี้ยมึงมันดำงี้วะ
โอ้กลับมาแล้ว
โอ้มึงด
โอ้ยยีดอกเปิดประตูเป็นแบ็คบีทไอ้สัตว์เปิดมาแล้วยังผ่า ผมก็คิดถึงมันเลยอ่ะ เกาะเป็นปีเลย
ำตายแล้วมึงตาย
พอแล้ว เตี้ยเตี้ยเมียมึงคิดถึงมึงมากเมียมึงอ่ะ มึงกลับมารอบนี้กูจะจัดสินสอดให้แม่อยู่กับมึงเลย
ใจเย็นนะ
ผัวต้อย
ใจเย็นนะ นี่เมียหลวง
เออนี่
สองคนนี้
ตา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 
มานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน กลับเมียงามๆบอกผัวกลับมาแล้ว แล้วกลับเมียงามๆทำไมมึงดำขนาดนี้เตี้ย
เฮ้ยมึงไม่สบายอ่ะเสียง
ไม่สบายด้วยแม่
อุ้ยดำมาโอ้ยใช้แป้งพม่าด้วยดิ เป็นไงบ้างที่พม่าเป็นไงบ้าง
สุดยอดเลย
เฮียสุดๆบอกสิ
เป็นไงบ้างที่พม่า
สุดยอด
อะไรสุดยอด
ล้อ
สาวเยอะใช่ไหม
เตี้ยมดูดิเหล้ากูเหลือให้มึงเต็มเลยอ่ะ เป็นไงบ้างได้สาวกลับมาเปล่า
ไม่อ่ะ
มึงรู้ไหมเจ๊อีฟกับพี่โน้ตร้องไห้เลยมึงนึกว่ามึงจะไม่กลับมาแล้ว อีดอกบอกกูไป15 วันรอบไปเป็นเดือนทำเหี้ยอะไรอยู่ติดธุระ คนอย่างมึงไม่มีคำว่าธุระเนี่ย
มันบอกว่ามันเที่ยวกลับบ้านคือ
ไม่เลือก
คนอย่างมึงไม่มีสาระอะไรเลยในชีวิต
ปึ้ง ไม่อยู่บ้านเลย
ปึ๊บ อะไรนะ
เที่ยวเที่ยวอย่างเดียว
อุ้ยทำไมมึงดำขนาดเนี้ย
ดาดี้
อุ้ยมึงไม่ใช่ลูกคุณหนูแล้วอะและนี่คือเสื้อเหี้ยอะไรเนี่ยเลอะขนาดเนี้ยแม่ดูดิ
เลิกไปเลย
นี่ขนาดเพิ่งซื้อเนี่ยโสโครกขนาดดูดิ
เลิกหมดเลยเลิกหมดเลย
อ่ะกลับพม่าไปบอกพ่อบอกแม่มาขอต้อยยัง อีดอก โอ้ยคิดถึงคิดถึงแล้วเรามีคนคิดถึงเยอะมากเลยดู เร็วๆบอกกลับมาแล้วบอกอีเตี้ยกลับ
คุณหมอ
ไหนอ่ะ
มาแล้วนะบอกอีเตี้ยกลับมาแล้วมาหาที่ร้านบอกเร็วอีเตี้ยกลับมาแล้วนะ
ไม่ มาวันนี้แหละ
เดี๋ยวส่งให้เจ๊ดูเร็วๆบอกอีเตี้ยกลับมาแล้วนะ อีเตี้ยกลับมาแล้วบอกคิดถึงกูไหมพูดคิดถึงกูไหมเห็นไหมร้องไห้ปะร้องไห้เปล่า
เดี๋ยวกลับมาแล้ว เดี๋ยวกลับมาแล้ว ทุกคนนั่นแหละ ไม่
ร้องไหม
ไม่
นี่มึงเล่นน้ำใช่ไหมตัวมึงดำขนาดเนี้ย ว่ายลีออนยัง
โอ้โหอีตอแหล
จ๋าน้ำมันติดมันตัดแล้วอ่ะ
เออเดี๋ยวไปต่อ
นี่ไงมันบอกได้ผูกมิเตอร์
มาเลยมามา
ไม่พบผู้ใช้น้ำ
เออ
ได้บ้านปิดผูกลวด
เดี๋ยวไปจ่ายที่สำนักนี่เดี๋ยวมึงมีค่าต่อให้
ใช่ ก็ต้องไปนี่ไง
ไปละไปละ ดูความดำของมันแม่งทาแป้งพม่าด้วย โกเขาไม่รู้ว่าเป็นกะเหรี่ยงเหรอไอสัตว์
ทำไมราศีไม่มีเลย
โอ้ยคิดถึงอ่ะเตี้ยคิดถึงอ่ะ เตี้ยคิดถึงอ่ะโอ้ยคิดดูดิขนาดลีออนไม่เจอมึงนานมึงเห่ามึงอยู่เลยอ่ะ
เออยังห่างเหมือนเดิมเลยอ่ะ
มันยังเกลียดมึงอยู่เลยอ่ะเตี้ย
เออ
โอ้มันอยู่นี้
ดีใจเดี๋ยวดีใจเออ
เออมันดีใจเหรอมันเห่าขนาดนี้มันดีใจเหรอ
เดี๋ยวดีใจว่ะ
หวัดดีแม่มึงยังไปหวัดดีแม่มึงเร็วเร็วๆเป็นเด็กกลับมา
ถั่วถั่ว
เป็นเด็กกลับมาดีๆต้องไปหวัดดีผู้ใหญ่เร็วๆเตี้ย ไปหวัดดีแม่หน่อยหวัดดีแม่ต้อยก่อน
ต้อยจ๋า
ดีแม่ตาเฮ้ยกูปวดตด
ต้อย
อะไร
กูปวด
แล้วไอ้เตี้ย
ป้าจ๋า
หวัดดีผู้ใหญ่
ป้าจ๋า
ขอให้หวัดดีผู้ใหญ่ก่อน
เสียหาหมดเลยอ่ะแม่อยู่ที่นี่
หวัดดีผู้ใหญ่ก่อนคุยกับเด็กหวัดดีผู้ใหญ่ก่อน
แม่สวัสดี
มึงยังอยู่เท่าเดิมป่ะควยมึงอะ ควยมึงเอามาเท่าเดิมป่ะ
ต้อย
ไป
ต้อย
ไปหวัดดีป้าเล็กด้วยไป
ใส่แล้วแหละ
ไหนหวัดดีป้าเล็กยัง
ใส่แล้ว
หวัดดีผู้ใหญ่ก่อน
ใส่แล้ว
เสร็จเมื่อไหร่
เมื่อกี้นี่แหละ
แล้วหวัดดีกูอ่ะมึงเอาหวัดดีกูยัง
เออพี่จ๋าหวานดี
กูอ่ะมึงหวัดดีเลยอ๋ออีเดียว อีเตี้ยกูไปทำจมูกมาใหม่กูสวยปะ
คิดเลย
อ้าวอีห่า
มันยังไม่ยุบเลย
บายบายกัน เดี๋ยว
เออ
ส่งให้พี่อีฟดูเร็วบายบายกันบอกคิดถึงพี่อีฟป่ะ
ดี
คิดถึงเฮียป่ะพี่เฮีย คิดถึงป่ะ
เลเหป่วยบุเลเหละ
เห็นเฟซบุ๊กด้วยมึงเล่นเฟซบุ๊กด้วยเหรอเนี่ย
ที่นี่
มึงเล่นเฟซบุ๊กด้วยเหรอ
โอ้โหไม่ทัน ไม่ธรรมดา
พี่จ๋าโลอะไรอ่ะ เรียกกับพี่จ๋านี่นะเออเรียกกำลังจะเข้ามานี่นะ
อ๋อเห็นพอด
เอีอ
อ๋อมึงเล่นเฟซบุ๊กกับเขาด้วยเหรอ
เออ
มึงมีเฟซบุ๊กเหรอใครสมัครให้
เออ ไม่รู้
จ้าจ้า
ดีนั่นแหละ
ค่าน้ำก็1,070 บาทแล้วอ่ะ
บายบายกันบายบายกันเออ
บ๊ายบาย